ออกจากสถานีชุมแสงเสร็จแล้วจะไปส่งผู้โดยสาร
ได้เวลาออกนะครับรถเร็วหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
บางมูล สะพานหิน
กรุงเทพเด่นชัย
หัวดง ในสถานีต่อไปตามลำดับ
เกือบไม่ทันนะครับ จอดชุมแสงเสร็จแล้วไปจอดอีกทีหนึ่งที่บางมูนาคตะพานหินหัวดงวังกดพิจิตรบางกระทุ่มพิษณุโลกพลมพิรามหนองตมพิชัยชุมทางบ้านดาราท่าสักตรอนอุตรดิตถ์ศิลาอาดบ้านด่านห้วยไร่บางต้นพึ่งไปสิ้นสุดที่เด่นชัยนะครับ รถไปเจอรถเร็วหนึ่งศูนย์สอง สี่เอ้ยรถท้องถิ่นสี่ศูนย์สองด้วยนะครับแล้วก็ขบวนแปด เจอแค่สามขบวนนะครับ ขบวนเจ็ดไปเจอก่อนตามมาด้วยขบวนนี้นะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง อย่างนั่งอยู่นะครับไม่ใช่ไม่อย่างนั่งอย่างนั่งอยู่เหมือนกันแหละ พอหัวจากผ่านเสาสัญญาณไฟแล้วเนี่ย จากสีเขียวก็จะเป็นสีแดงนะครับตามปกติ ตามหลังโดดพิเศษที่เจ็ดไปติดๆเลยนะครับ